รุ่งสางของวันใหม่ ท้องฟ้าเหนือฉนวนกาซาถูกเจาะทะลุด้วยเสียงหวีดของเครื่องบินรบอิสราเอล ในเวลาไม่ถึง1 นาทีขีปนาวุธหลายลูกถูกปล่อยจากระยะไกลพุ่งตรงสู่เป้าหมายที่เชื่อว่าเป็นศูนย์บัญชาการของกลุ่มติดอาวุธฮามาส แรงระเบิดสะเทือนอาคารนับสิบหลังแสงไฟส้มแดงสว่างวาบกลางเงาควันหนาแน่นเหมือนยามค่ำคืนถูกกลืนหายไปในเพลิงสงคราม
บนท้องฟ้าเหนือฉนวนกาซา เสียงหวีดของเครื่องบินรบอิสราเอลดังขึ้นอีกครั้ง มันแหวกอากาศก่อนจะปลดระเบิดลงสู่ใจกลางเมือง แสงเพลิงสว่างจ้าในยามเช้า เปลี่ยนท้องฟ้าที่ควรสดใสให้กลายเป็นทะเลแห่งควันและฝุ่นเถ้า อาคารสูงพังทลายลงเหมือนกระดาษ บ้านเรือนนับร้อยกลายเป็นซากปรักหักพัง อิสราเอลระบุว่านี่คือการโจมตีตอบโต้ต่อการยิงจรวดจากกลุ่มฮามาส แต่สำหรับผู้คนในกาซา นี่คือฝันร้ายที่ยังไม่เคยตื่น เสียงร้องของเด็กและผู้หญิงปะปนกับเสียงไซเรนเตือนภัย กลิ่นควันและฝุ่นคอนกรีตลอยคลุ้งไปทั่วเมือง เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้มือเปล่าขุดซากอาคาร เพื่อหาผู้รอดชีวิตใต้เศษเหล็กและปูน ในที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของพวกเขาเอง องค์การสหประชาชาติรายงานว่า มีประชาชนกว่า 1 ล้านคนต้องอพยพหนีภัยสงคราม บางครอบครัวเดินเท้าหลายกิโลเมตร โดยไม่มีน้ำ ไม่มีไฟฟ้า และไม่มีที่พักพิง โรงเรียนที่ใช้เป็นศูนย์หลบภัยถูกโจมตีซ้ำอีกครั้ง โรงพยาบาลขาดพลังงาน เครื่องช่วยชีวิตหยุดทำงาน ผู้ป่วยนับร้อยรอคอยความช่วยเหลือที่ยังมาไม่ถึง แต่แม้จะอยู่ในความมืด ผู้คนยังคงยื่นมือช่วยกัน ทั้งแพทย์อาสา เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ และประชาชนที่ไม่ยอมแพ้ ขบวนรถบรรทุกบรรเทาทุกข์จากนานาชาติ รออยู่ที่พรมแดน แต่การสู้รบที่ยังไม่หยุดทำให้ความช่วยเหลือเข้าไปไม่ได้ อาหาร น้ำ และยารักษาโรคกำลังขาดแคลนอย่างหนัก เด็กหลายพันคนกำลังต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ต่ออีกวัน ในดินแดนที่เถ้าถ่านยังอุ่นจากสงคราม ยังมีเสียงอธิษฐานแผ่วเบา วอนขอสันติภาพให้กลับมาอีกครั้ง นี่คือกาซา ดินแดนแห่งความเจ็บปวด ความสูญเสีย และความหวังที่ยังไม่ดับไปจากหัวใจของผู้คน